สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fourtime Podcast หรือเอา สี่ นาทีของกูคืนมา โดย Podcast นี้จะนำทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวที่อาจจะมีสาระมาให้ทุกท่านฟังกันภายในเวลา สี่ นาที พบกับผม อิจจี้ เป็นผู้ดำเนินรายการ เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ตามชื่อ episode เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงกาแฟที่แพงที่สุดในโลกนะครับ หนึ่งในกาแฟที่แพงที่สุดนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อช็อตนะครับเป็นของร้านที่ชื่อว่า The Munch อยู่ในประเทศญี่ปุ่นในโอซาก้า แต่ราคาเนี้ย เก้าร้อย เหรียญเนี่ยยังไม่ใกล้เคียงกับกาแฟที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงกาแฟร้อนของ McDonald's นะครับ เพียงแก้วเดียวนะฮะ ที่ทำให้ McDonald's เนี่ยถูกฟ้องและเสียค่าปรับเป็นเงินมูลค่าสูงถึง สองจุดแปด ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ จากวิกิพีเดียนะครับ หัวข้อคดีนี้เขาตั้งชื่อ topic ว่า Hot Coffee Case หรือเคสของกาแฟร้อน เหตุการณ์มีอยู่ว่าในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสี่ มีหญิงชาราอายุ เจ็ดสิบ ปีที่ชื่อว่าสเตลล่า ลีเบค สเตลล่า ลีเบคเนี่ยได้ซื้อกาแฟร้อนจาก McDonald's ระหว่างที่รถกำลังจอดอยู่ เธอนั่งอยู่เบาะหลัง และลูกชายเธอนั่งอยู่ตรงที่คนขับ สเตลล่าเนี่ยได้ทำกาแฟหกไปบนหน้าตักเธอเกิดอาการกาแฟร่วง สิ่งที่น่าตกใจนะครับ ตอนที่ลูกชายขับพาสเตลล่าเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอตรวจอาการตรวจแผลลวกกาแฟของเธอเพราะว่าแผลเนี่ยเป็นแผลที่เทียบเท่ากับแผลไฟไหม้ระดับสาม ถ้าคุณไม่นึกไม่ออกนะครับว่าแผลไฟไหม้ระดับสามคืออะไร คิดซะว่าเป็นแผลไหม้ที่เริ่มเห็นผิวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล สเตลล่านะครับต้องผ่านกระบวนการรักษาที่หมอศัลยกรรมเนี่ยกล่าวว่าเป็นหนึ่งในเคสที่หนักที่สุดของโรงพยาบาล เมื่อสืบต่อกลับไปครับว่าร้าน McDonald's ขายกาแฟเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยที่อุณหภูมิเท่าไหร่ เมื่อเช็คแล้วนะครับบอกเขาขายอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ ซึ่งถือเป็นอุณหภูมิที่สูงมาก แล้วก็สเตลล่าเนี่ยไม่ใช่เคสแรกของ McDonald's นะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเคสลูกค้าเนี่ยถูกกาแฟลวก ผมขอเปลี่ยนนะ เป็นเคสที่ลูกค้าเนี่ยถูกกาแฟไหม้เนี่ยสูงถึง เจ็ดร้อย กว่าคน ความจริงแล้วนะครับ สเตลล่าเนี่ยไม่อยากจะฟ้องร้อง McDonald's ด้วยซ้ำนะครับ เธอแค่ต้องการให้ McDonald's เนี่ยชำระค่าใช้จ่ายพยาบาลให้เธอเฉยๆ เป็นมูลค่าทั้งหมด สองหมื่น เหรียญเท่านั้นเอง แต่หลังจากเจรจาไปหลายเดือนนะครับ McDonald's เนี่ยตกลงที่จะจ่ายเธอแค่ แปดร้อย เหรียญเท่านั้น ด้วยความที่เธอไม่ได้มีฐานะไม่ได้รวยนะครับ ทำให้สเตลล่าเนี่ยหมดทางเลือกและจำใจต้องฟ้องศาลต่อ McDonald's เมื่อศาลและลูกขุนนะครับทราบถึงเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับว่าสเตลล่าและลูกค้าอีกหลายๆท่านเนี่ยเคยถูกกาแฟของ McDonald's เนี่ยไหม้มาก่อน จึงตัดสินใจเนี่ยให้ McDonald's เนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าปรับเนี่ยทั้งหมด สองจุดแปด ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ แต่สุดท้ายแล้วนะครับหลังจากคุยกันไปคุยมาเนี่ยสเตลล่าได้รับเงินไปทั้งหมด หกแสน ยู เอส ดอลลาร์ ก็ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะครับแล้วก็ McDonald's เนี่ยยินยอมที่จะปรับมาตรฐานอุณหภูมิกาแฟของเขาลง ในทางกฎหมายนะครับสิ่งที่สำคัญกับเหตุการณ์นี้นะครับนี่เป็นเคสที่หายากมากๆนะครับที่ว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยจะชนะคดีเมื่อสู้กับบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ เพื่อป้องกันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับมีบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยลงทุนนะครับแอบลงทุนเนี่ยเพื่อจงใจเนี่ยบิดเบือนข้อมูลบางส่วน ทำให้สื่อทีวีโชว์สำนักข่าวหรือแม้กระทั่งเพลงบิดเบือนเหตุการณ์ที่แท้จริงจากสเตลล่าเกือบเสียชีวิตด้วยกาแฟร้อนที่มากเกินไปกลายเป็นมุกตลกในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่ว่า ทำกาแฟหกรับเงินสดครึ่งล้านเหรียญ ขอบคุณที่เสียเวลารับฟังครับสวัสดีครับ